มันมีเลือดด้วยนะ
ตัวไหน
เฮ้ย ตอนตอนนี้ไงที่ไม่ใช่เป็นผีอ่ะ
ตัวหมวกแดงนั่นเหรอ
ไม่ ตัวน้ำเงินน่ะไม่ใช่ผีไง
อ๋อตัวน้ำเงินไม่ใช่ผี
ตัวแดงอ่ะไม่ใช่ ตัวแดงอ่ะใช่ผี
ผีมันสีอะไรอ่ะ
ผีมันสีแดง
หรอ
ผีคือสีแดง เขาจะเอา
เขาจะเอาอะไร
เขาจะเอากระบอกสุนัขดับเพลิงไปฉีดสีสีแดง
ไปฉีด อ๋อไปฉีดสีแดงมันจะมันจะตายเหรอกระบอกดับเพลิงเอ้านี่ตัวอะไรอ่ะ
ไปฉีดสี สีแดง เอา มันหาไม่เจอ มันโตลูกเขาวิ่งไม่
เอาตัวนี้ทำไมมันเดินอย่างนี้อ่ะโอ้ยมันหาไม่เจอเพราะพวกนั้นมันซ่อนอยู่ในกล่อง
เขา
ใช่ไหม
ใช่
โอเค
คนนั้นน่ะไม่ใช่อยู่ในกล่องเลยอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่อ่ะ เขาจะหาผีเจอ
เขาจะหาพี่อันนี้เขาเล่นซ่อนหาเปล่าเกียว เขาเล่นซ่อนหาเปล่า อืม
เมื่อกี้มันมีผีตามเขามา
ใช่เหรอ
เขาวิ่งหนี
โอ้ อันนั้นมันใช่ผีเหรอยายเหมือนยายคิดว่ามันเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า
มันเป็นผี
มันเป็นผีเหรอ
เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นคน
อืม เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นคน
เขาเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าเป็นเอเลี่ยน
เออ
มันเป็นเอเลี่ยนเหรอ
เออ
เอเลี่ยนตัวจริง
อืม
มันไม่ได้เป็นผี มันมีเอเลี่ยนเหรอ
มันมีเอ ยายก็ไม่รู้เพราะยายไม่เคยเห็นเอเลี่ยนเลย เห็นแต่ในเห็นแต่ในทีวี
เอเลี่ยน
เล่นอะไร
ตัวจริงอ่ะยายยังไม่เคยเห็นเลย
เห็นแต่ตัวปลอมเหรอ เห็นแต่ตัวปลอม
ตัวปลอมเนี่ยก็เห็นเห็นแค่ในทีวียายเห็นแค่ในทีวีเนี่ยที่ถนนเดินเนี่ยมันยังไม่เจอเลย <laughs> ยังไม่เจอเลยนะ
ยาย
มันคือเอเลี่ยนนะ
มันคือเอเลี่ยน ไม่ใช่หรอกเขาเล่นเกมกัน มือเหมือนเอเลี่ยนเลย
มันเอเลี่ยนหรือเปล่า
ใช่ยายก็ไม่รู้เหมือนกันนะใช่เปล่า
มันทำมือแบบนี้เหรอ
ใช่ มือยาว
แล้วมันก็ทำมือแบบนี้เหรอ
ๆใช่มันก็จะงาอย่างนี้
มันทำมือแบบนี้เหรอ
อือหือ
อันนี้ท่าเสือเหรอ
ท่าเสือ บางทีผีมันก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
แบบนี้เหรอ ตามนี้เหรอ
ผี อ่ะ เกลว่าผีไม่น่ารักใช่ไหม
ไม่น่าหรอก
ไม่น่ารักเนาะ
ต้องเอายูนิคอร์น
มันมันมันไปเอายูนิคอร์นตอนไหน
ไม่
เล่นอะไรอ่ะ
ตัวนี้ไงที่มันเป็นตัวผีอ่ะ ตัวที่เกี่ยวสีเมื่อกี้ตัวนี้ไง
โอ้ย เจอแล้วเจอแล้วนั่นไงนั่นไงใช่ป่ะ
นี่ไงตัวผีไอ้
แต่ว่ายายว่ามันคิกขุดีน่ารักดี
ไม่ตัวสีเขียวว่ามันก็คือผีด้วยและตัวแดงก็
เนี่ยเนี่ยสีแดงตาใหญ่มากตาโตมากเลย
ตัวแดง
ใช่ใช่ใช่
ตัว ตัวเขียวก็ไม่เป็นผีนะ
เป็นเป็นไรอ่ะ
มัน
ว้าน่ะมันนั่งอยู่ตรงนั้นเห็นปะใช่ไหม
มัน ไม่ไม่ใช่คน
อ๋อมันคนเหรอ
คนคน
อ๋อ
คน
ทำไมเขาแต่งตัวแบบนั้นนะ
เอาเขาเขาจะมาจัดผียังไง
เขาจะมาจับผี
โอ๊ย
อ้าว
เจอแล้วตัวแดง
โอ้ โอ้
ตัวแดงอืม เจอแล้วตัวผีเมื่อกี้
โอเค
เจอแล้ว
เจอแล้ว อ้าวอันนี้มันไม่ใช่ผีน้องเกลมันไม่ใช่ผีดูสิเขาทำแบบนี้มันไม่ใช่ผีเขาหลอกกัน
นี่ไงตัวแดง
นั่นเห็นไหม
เขาสมมุติเฉยๆมันเป็นการแสดงเกล
สมมติมันไม่ใช่ผี อ๋อ
ไม่มันมีผีตัวจริงด้วย
ไม่มีผีตัวจริง
ไม่เมื่อกี้ก็เห็นมันมีตัวจริง
จริงเหรอ
ใช่
ยายคิดว่าเขาหลอกเรานะ เขาเล่นเกม
ไม่มันมีตัวปลอมกับตัวจริงนะ
เหรอ แล้วเกลรู้ได้ไงตอนอ๋อเย่
นี่ไงตัว เมื่อกี้ตัวจริง
เนาะ
นี่ไงตัวจริง
อ๋อ
ตัวม่วงตัวจริง
อ๋อ
ตัวม่วงตัวจริง
โอเค ทำไมมัน ยายว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ มันดูเหมือนน่ารักนะ แต่ตามันโตโต
ตัวนี้ไงตัวเมื่อกี้
โอเค เห็นแล้วนั่นเขาจับมาขังแล้ว อืม
ตัว
ฮะ
ตัวฟันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย ยายอิ่มแล้วอะเกล ตัวเกลก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยขายายเนี่ย <laughs> ตัวเกลก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยนั่งขายายเนี่ย เกลตัวนิดเดียวใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยยาย ยายเริ่มเริ่มเริ่มแล้วนะขายายเริ่มเมื่อยแล้วนะ <laughs> โอ้ทำไมหน้ายายดำจังเกล แสงมันลง
ยาย
ว้าเนี่ยเขาจับได้แล้ว เขาจับได้แล้ว เออเขาจับได้แล้ว
ยาย ตอนนี้มัน ตอนนี้มันวิ่งไม่เร็ว
ไม้ตัวนี้น่ารักนะตัวสีเหลืองเนี่ยเห็นบ้างใช่คนหรือผี
น่ารักอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ผีนะ
อ้าวทำไมมันเหาะเหินได้อะ
เอา
อ้าวทำไมมัน
มันก็มีปีกไงมันมีปีก
อ๋อมันเป็นนกเหรอ
ใช่
โอเค
มันเป็นนก
อือหือ
มันเป็นนกมาจากมันมา
มาจากไหน
จาก มันมาจากป่าต่างประเทศ
อ๋อจากป่าต่างประเทศ อืม เกลขา
ไม่
เกลนั่งตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ยายเมื่อยแล้ว
ไม่เอา
ยายเมื่อยขา
ไม่เอา
ขายายจะหักป่ะเนี่ยวันนี้
ไม่เอา
ไม่หักเหรอ
นี่ไงตอนเนี้ย
อืม
ไม่ใช่ผีนะตอนเนี้ย
โอเค
เขาเป็นนางฟ้าเฉยๆ
เขาเป็นนางฟ้าเฉยๆ โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย